สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบกับใบโพธิ์โอสถนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็เจอกันเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อลืมกินยาคุมทำยังไงดี ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหารายการเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งช่วยกดให้ด้วยนะครับ สำหรับประโยชน์ของยาคุมกำเนิดนะครับก็คือเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ในขณะที่ยังไม่พร้อม อันนำไปสู่ความพยายามทำแท้งนะครับความยากจนและความล้มเหลวของสถาบันครอบครัวครับ สำหรับประโยชน์ข้ออื่นๆของยาคุมกำเนิดนะครับก็คือช่วยลดความรุนแรงของการปวดประจำเดือนนะครับลดปริมาณเลือดที่ออกมามากกว่าปกติขณะมีประจำเดือนป้องกันภาวะโลหิตจางจากการเสียเลือดนะครับและช่วยทำให้รอบเดือนมาปกติสม่ำเสมอครับช่วยรักษาและป้องกันการเกิดสิวนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของลดความรุนแรงจากการปวดไมเกรนในผู้ป่วยบางรายช่วยลดความถี่และความรุนแรงทางอารมณ์ที่สัมพันธ์กับรอบเดือนนะครับป้องกันมะเร็งโพรงมดลูกและมะเร็งรังไข่ ที่นิยมส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นยาเม็ดฮอร์โมนรวมที่จะมีทั้งฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสตินแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นยาเม็ดโปรเจสตินเดี่ยวๆกรณียาคุมกำเนิดชนิดเม็ดฮอร์โมนรวม กรณีลืมทานหนึ่งเม็ดนะครับเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ยังไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับให้ทานเม็ดที่ลืมทันทีที่นึกได้นะครับสำหรับมื้อถัดไปทานปกตินะครับนั่นหมายความว่าในวันนั้นเนี่ยคุณจะต้องทานสองเม็ดนะครับและก็วิธีนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้การคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ กรณีต่อไปนะครับก็คือลืมทานสองเม็ดที่มากกว่านั้น เป็นระยะเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงขึ้นไปนะครับให้ทานเม็ดที่ลืมล่าสุดนะครับทันทีที่นึกได้ส่วนที่เม็ดที่ลืมก่อนหน้านั้นให้ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ในทานเม็ดต่อไปในเวลาปกตินั่นหมายความว่าในหนึ่งวันคุณจะต้องทานสองเม็ดนะครับแต่สำหรับกรณีนี้ต้องจำเป็นต้องมีการคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยหากจะต้องยุ่งกับแฟนนะครับเช่นการสวมถุงยางอนามัยหรือเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์เป็นระยะเวลาเจ็ดวันนะครับ สำหรับยาคุมชนิดแผงยี่สิบแปดเม็ดนะครับไม่ต้องทานเม็ดแป้งเจ็ดเม็ดนั่นหมายถึงเม็ดที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดให้เริ่มทานแผงใหม่หลังจากเม็ดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกรณียาคุมชนิดยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับไม่ต้องหยุดทานยาหลังจากเม็ดที่ยี่สิบเอ็ด เจ็ดวันนะครับให้เริ่มทานยาแผงใหม่ทันทีหลังเม็ดที่ยี่สิบเอ็ด มักเป็นฮอร์โมนโปรเจสตินเพียงตัวเดียวนะครับมักใช้ในผู้หญิงที่ทน side effect ของเอสโตรเจนไม่ได้หรือผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรนะครับผู้ที่ทานยาคุมชนิดนี้จะต้องมีวินัยการทานมากกว่ายาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะครับในร้านยาที่มีจำหน่ายส่วนใหญ่จะมีสองตัว ตามชื่อสามัญทางยานะครับ ก็คือไลเนสทรีนอล ห้าร้อย ไมโครกรัม กับดีโซเจสติล เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมนะครับไลเนสทรีนอลหากลืมไม่เกิน สาม ชั่วโมง หรือดีโซเจสติลหากลืมไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง อันนี้ยังถือว่าไม่เสี่ยงการตั้งครรภ์นะครับ ให้ทานเม็ดที่ลืมทันทีที่นึกได้ และทานเม็ดต่อไปในเวลาปกตินะครับ นั่นหมายความว่าในหนึ่งวันคุณจะต้องทาน สอง เม็ดนะครับหากลืมทานไลเนสทรีนอล เกิน สาม ชั่วโมงนะครับ จากเวลาปกติ หรือลืมทานดีโซเจสติลเกิน สิบสอง ชั่วโมง จากเวลาทานปกตินะครับ อันนี้ถือว่าเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นะครับ ก็คือให้ทานยาเม็ดที่ลืมทันทีที่นึกได้นะครับ ทานเม็ดต่อไปในเวลาปกติ นั่นหมายความว่าในหนึ่งวันคุณอาจจะต้องทาน สอง เม็ดในหนึ่งวันนะครับเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะครับ หรือสวมถุงยางอนามัยเป็นระยะเวลา สอง วัน หลังจากยาเม็ดคุมกำเนิดที่ลืมกินนะครับ หรือถ้าภายใน สอง วันนี้ยุ่งกันรับไม่ได้สวมถุงยางอนามัย แนะนำทานยาคุมฉุกเฉินสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จบเนื้อหาดีๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ถ้ายังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ช่วยกดให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับโซเรียวสวัสดีท่านผู้ชมสิ สวัสดีครับ